มาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมมาดูกันสิว่าในเที่ยวนี้เป็นคู่ชิงลำดับที่3ในที่4ชิงที่3ที่4เที่ยวกลับสายน้ำ30 ฝีพายล่องน้ำแดงในนามของเทพธิดารัตน์ล่องน้ำเงินในนามของดอกประดู่จากสอลฟกองทัพเรือเทพธิดารัตน์ตอนนี้เริ่มจะพายช่วงยาวๆเสาแล้วเว้ยพัดกันมาถึงเลือดเชือดกันถึงเลือดน้ำตาไหลนองกันทั่วแผ่นดินมาแล้วในนามของเรือในนามของดอกประดู่แต่ว่าเที่ยวนี้เทพธิดารัตน์เทพธิดารัตน์ของท่านรองประธานสภากรุงเทพมหานครท่านอำนาจปานเพียรบอกว่าเที่ยวนี้สู้ขาดใจ
เอาละเว้ยโซ่ขาดใจขนาดไหนตอนนี้มองตามสายตารู้สึกว่าดอกประดู่กระสุนจะหมดแล้วตอนนี้มีมาค่อยโป่งหางเสือด้วย
มาช้าไปบอกแล้วอย่าพกหนังกระติกคือพกปืน หนังกระติกมันยิงเร็วแต่มันยิงไม่ไหล
ผลการตัดสินกรรมการยกธงให้ร่องน้ำแดงครับร่องน้ำแดงเทพธิดารัตน์เป็นฝ่ายชนะเทพธิดารัตน์เป็นฝ่ายชนะ